สวัสดีครับวันนี้พบกับผมชวนกูจังครับวันนี้ครับผมมาอยู่ที่เซราะกราวบุรีรัมย์นะครับก็ถือว่าวันนี้ครับเป็นวันที่พิเศษที่สุดนะครับคือครบรอบ 10 ปีของเซราะกราวบุรีรัมย์นะครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงติดตามชมได้เลยครับผมไป
Today could be the day. Today could be the day. Open your eyes and look around. So many new things to be found. I know a place where you can go, where there's no one to tell you yes.
ตอนนี้ครับผมก็มาถึงด้านในของ ถนนคนเดินเซาะกราวแล้วนะครับก็ถือว่าตอนนี้เวลา จะ 5:30 นะครับคนก็ หนาแน่นนะครับก็ถือว่าทุกอย่างก็ถือว่าคนแน่นดีนะครับแล้วก็คึกคักนะครับเป็นพิเศษแล้วก็วันนี้ก็ครบรอบ10 ปีของถนนคนเดินแห่งนี้ด้วยครับก็เพิ่งย้ายมาจากที่เดิมเนาะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับผมแล้ววันนี้เขาก็จะเปิดนะครับฉลองครบรอบ10 ปีนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ก็ในบริเวณอยู่ ที่ผมเดินอยู่นะครับก็จะมีพวกข้าวหลามนะครับแล้วก็มันนะครับที่หากินได้ยากนะครับผม
And let the wind's voice take you there. Come feel the change, it's in the breeze. And if you let it, oh, it'll make you free. I know that it can be the someday.
ความพิเศษของถนนเซาะกราวนะครับก็บอกได้เลยว่ามีของกินทั้งพื้นบ้านนะครับแล้วก็ของกินต่างๆนานานะครับก็มาที่นี่ก็ครบครับผม เดี๋ยวคนดูสิ ยังเยอะครับผม ก็ที่นี่นะครับก็จะเปิดทุกวันเสาร์กับอาทิตย์นะครับถ้าใครที่มาเที่ยวหรือมาชมในบุรีรัมย์นะครับก็ได้ มาเที่ยวที่นี่ได้นะครับผมก็ถือว่าบรรยากาศดีนะครับ ก็จะมีการเล่นของ พื้นบ้านด้วยนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆครับมาชมอีก ฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นที่เรียกนะ ใครที่ปวดเมื่อยนะครับ หรือกับเมื่อยจากการเดินทางนะครับ ก็มานวดที่นี่ได้ครับผม ก็ถือว่าเขาทำ ถนนคนเดินโฉมใหม่นะครับ ก็จะเป็นสีสันประมาณนี้จะออกเป็น street หน่อยนะครับ นี่ครับ ก็ด้านหลังของผมนะก็จะเป็น ที่กินอาหารนะครับ นี่ก็จะเป็น แม่ที่ นวดนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้เปิดสวัสดีครับเปิดทุกวันไหมครับหรือยังไงครับ
ค่ะ เปิดทุกวันนะคะนวดแผนไทยชุมชนเมืองบุรีรัมย์นะคะที่นี่เป็นร้านนวดของ
ครับผม อ๋อครับผม ครับ
ลานไทรค่ะที่นี่เขาจะเรียกว่าลานไทรนะคะ
อ๋อ ถ้าเป็นวันปกติที่ไม่มี เซาะกราวก็มีนวดอยู่แล้ว
มีทุกวันค่ะเปิด4 โมงเช้านะคะ
อ๋อ
ถึง4 ทุ่มเชิญมาบริการได้นะคะ
ครับ
หมอที่นี้ใจดีแล้วก็นวดดีทุกคนค่ะ
ครับไงก็ฝากด้วยนะครับ มาที่นี่ต้องมาเหยียบที่บุรีรัมย์นะครับ ก็ต้องมานวดที่นี่ด้วยนะครับ ผมเที่ยวทั้งสนามบอลเที่ยวทั้งปราสาทหินนะครับ ก็ที่นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ผม ก็ ด้านหลังผมก็จะเป็นเวทีนะครับ
เทคนิคบันทึกภาพนะครับเดี๋ยวจะ
ที่คนจะมานั่งฟังดนตรีนะครับก็จะมีดนตรีสดนะครับ
วงดุริ ยางค์จาก
ทุกอาทิตย์เลยนะของวันที่จัดเซาะกราวนะครับผมวันที่
บทดุริยางค์จากททบ 26 ก็จะบรรเลงเพลง
จัดงานนะครับผม
ททไปเรื่อยนะครับ
ครับผม
ในช่วงเวลาเหมาะสมเราก็จะ
ตอนนี้ก็จะมี โดรนบินอยู่ด้านหลังผม
ได้ ให้
โดรนบินอยู่ด้านหลังผม
To Be Number One นะครับจากโรงเรียน
นะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ตรงริม ลานลมนะครับ ก็จะมีคนมานั่งกินนะครับ ตอนนี้ครับฝนก็เริ่มรินมาครับ ไม่แน่ใจว่าจะมาอะไรก็ฟ้าก็ มืดนิดหน่อยนะครับ ก็ต้องลุ้นกันว่าจะมาหรือเปล่าครับผม ตรงลานลมนี้ครับก็จะเป็นสถานที่ออกกำลังกายและพักผ่อนได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีที่ผมพามาดู ที่ผ่านไอ้เมื่อกี้นะครับ ที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็จะมีที่นวดนะครับนี่ครับ คนก็เริ่มแน่นนะครับ นักท่องเที่ยวก็หนาแน่นนะครับ วันนี้วันเสาร์อาทิตย์นะครับ เป็นวันหยุดนะครับ
Talk to me nice. Ain't about winning, don't talk to me twice. I don't play dice. I make a move on the board, it's precise. The fuck is the price? I took a fiddle and beat it in ice. I took a call and now I'm on a flight. Crew heading east, got a booking tonight. First stop is Atlanta. I got breakfast plans at the Waffle House. Next up is Miami. I'm hitting South Beach. Fuck we talking about? Show out, we in Brooklyn. I'm a
เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเดินชมบรรยากาศถนนคนเดินเซาะกราว Walking Street บุรีรัมย์กันครับ ว่าเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับผม
Open your eyes and look around. So many new things to be found. I know a place where you can go, where there's no one to tell you yes or no. If you just look into your heart, you will find there, that's the place to start. If you take a step and take another again, you'll find a better place to land. I know that it can be the someday you've been waiting for. I know this life can be that one life you've been dreaming of. Today could be the Sunday. Today could be the one day. Today could.
ดูเจ้ากระแตน้อยเต้นลอยลอยว่องไวช่างแจ่มใสร่าเริงเสียจริง จับกิ่งนู้นก็มากิ่งนี้ จับกิ่งนี้ก็ไปกิ่งนั้นโลดกับฉันไปมาตามเสียงเพล ตื่นตื่นตื่นเช้าเช้าไม่ซึมเศร้าเข้าใจไม่หลับไหลล่วงเลยสักคราว ออกกำลังกายออกกำลังกายโยกย้ายใจมาโยกย้ายใจมามาฉันจะพามาฉันจะพาเต้นไปด้วยกันเต้นไปด้วยกัน
เป็นอย่างไรบ้างครับที่ชวนกูจังพาเพื่อนๆมาชมถนนคนเดิน Walking Street ที่บุรีรัมย์แห่งนี้ถือว่าบรรยากาศสุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ ถ้าใครที่เคยผ่านไปผ่านมาหรืออาจจะมาพักที่บุรีรัมย์ก็สามารถมาเดินมาเที่ยวมาช็อปและมากินที่ตลาดเซาะกราวแห่งนี้ได้นะครับ ก็ถือว่าถนนคนเดินแห่งนี้อยู่กับบุรีรัมย์มาก็นานพอสมควรครบรอบ 10 ปีพอดี วันนี้ผมและช่องชวนกูจังต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไป ขอบคุณครับ